สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่เหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเจ็ด ตามมาตราแมกนิจูด ที่สั่นสะเทือนรู้สึกได้จนถึงบ้านเรา แม้จะมีจุดศูนย์กลางลึก สิบ กิโลเมตร อยู่ที่เมียนมา ซึ่งเกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยง ห้าสิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นเมียนมาค่ะมีรายงานว่าเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในเมียนมาในรอบหลายทศวรรษ ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกอย่างกว้างขวางทั่วอาเซียน ซี ซี ที วี ของจีนรายงานอ้างสื่อท้องถิ่นเมียนมาว่าพบผู้เสียชีวิตกว่า ห้าสิบ คน และบาดเจ็บอย่างน้อย สามร้อย คน ขณะที่กรุงเทพมหานครประกาศภาวะฉุกเฉิน หลังอาคาร สามสิบ ชั้นบริเวณถนนกำแพงเพชรที่กำลังก่อสร้างพังถล่ม ทำให้คนงานหลายสิบคนติดอยู่ภายในซากอาคาร นอกจากนี้ยังมีรายงานแรงสั่นสะเทือนที่รู้สึกได้ในมณฑลยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสองคนในเมืองรุ่ยลี่ ซึ่งเป็นเมืองที่มีชายแดนติดกับเมียนมา ขณะที่สถานทูตจีนในเมียนมาแถลงว่าได้ใช้แผนตอบสนองเหตุฉุกเฉินทันทีแผ่นดินไหวครั้งนี้ก่อให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับท่อส่งน้ำมันและก๊าซจีนเมียนมา ซึ่งเป็นโครงการแฟลกชิปของยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative ของปักกิ่ง ซึ่งท่อส่งคู่ขนานนี้เชื่อมต่อระหว่างท่าเรือจ็อกเพลและท่าเรือชิตเวของเมียนมาในอ่าวเบงกอลไปยังนครคุนหมิงของจีน ซึ่งเป็นเส้นทางที่เลี่ยงช่องแคบมะละกาที่มีการจราจรหนาแน่นและได้รับการออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของจีนและกระจายเส้นทางการจัดหาพลังงาน ซึ่งนักธรณีวิทยาที่ทำงานในมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งมีพรมแดนติดกับยูนานอย่างฟานเซียวระบุว่าผลกระทบต่อจีนไม่รุนแรงนัก แต่ต้องจับตากิจกรรมทางธรณีวิทยาในพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของจีนในระยะต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่ความคิดเห็นของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียค่ะ ที่เสนอให้จัดตั้งรัฐบาลระหว่างประเทศภายใต้สหประชาชาติในยูเครน ซึ่งปูตินเองระบุว่าแนวคิดดังกล่าวจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างประเทศชั่วคราวสำหรับยูเครน ภายใต้การอุปถัมภ์ของสหประชาชาติโดยเขาเน้นย้ำว่าแนวทางดังกล่าวสามารถหารือร่วมกันกับสหรัฐอเมริกา รวมถึงประเทศในยุโรป และพันธมิตรและมิตรประเทศของรัสเซีย นอกจากนี้ปูตินก็ยังกล่าวเพิ่มเติมว่ามีกรณีต่างๆที่สหประชาชาติเคยเข้าไปมีบทบาทในการปกครอง หรือกำกับดูแลประเทศและพื้นที่ที่ประสบปัญหามาแล้ว สำหรับข้อเสนอของประธานาธิบดีปูตินเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างประเทศชั่วคราวในยูเครนภายใต้การกำกับดูแลของสหประชาชาติสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการหาทางออกสำหรับความขัดแย้งที่ดำเนินมาอย่างยาวนานแม้ว่าประวัติศาสตร์จะมีกรณีตัวอย่างหลายกรณีที่การปกครองระหว่างประเทศประสบความสำเร็จในการนำสันติภาพกลับคืนมาสู่พื้นที่ขัดแย้งแต่ว่าแต่ละกรณีก็มีบริบทและความท้าทายเฉพาะตัวที่แตกต่างกันซึ่งสำหรับกรณีของยูเครนการนำรูปแบบการปกครองชั่วคราวโดยนานาชาติมาปรับใช้จะต้องคำนึงถึงปัจจัยที่ซับซ้อนหลายประการทั้งในแง่ของความขัดแย้งระหว่างประเทศผลประโยชน์ของมหาอำนาจและแง่มุมทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของภูมิภาคนอกจากนี้ความสำเร็จของการดำเนินการดังกล่าวจะขึ้นอยู่กับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงการสนับสนุนจากประชาคมระหว่างประเทศและความเห็นชอบจากประชาชนในพื้นที่ค่ะ ไปต่อกันที่สถานการณ์ในพื้นที่ทะเลจีนใต้ค่ะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนได้ออกมาเตือนกองกำลังภายนอกไม่ให้แทรกแซงในทะเลจีนใต้และระบุว่าข้อพิพาทควรได้รับการแก้ไขผ่านการเจรจาโดยตรงเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่พีทเฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐจะเดินทางมาถึงฟิลิปปินส์โดยมีการระบุว่าปัญหาทะเลจีนใต้ต้องได้รับการแก้ไขโดยไม่มีการแทรกแซงจากภายนอกและไม่ควรถูกกองกำลังภายนอกเอารัดเอาเปรียบผู้ที่เต็มใจเป็นเบี้ยจะต้องถูกทิ้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ตามมุมมองของเฉินเสี่ยวตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนแม้จะไม่ได้มีการระบุชื่อสหรัฐหรือฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญาของสหรัฐก็ตามขณะที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าเฮกเซตจะพยายามส่งเสริมวัตถุประสงค์ด้านความมั่นคงกับผู้นำฟิลิปปินส์และมีกำหนดพบปะกับกองกำลังของทั้งสองประเทศด้วยขณะที่เมื่อวานนี้เฮกเซตได้แจ้งต่อประธานาธิบดีบองบองเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ของฟิลิปปินส์ว่าจำเป็นต้องมีการป้องปรามจีนในภูมิภาคซึ่งมิตรประเทศต้องยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันเพื่อยับยั้งความขัดแย้งเพื่อให้แน่ใจว่ามีการเดินเรืออย่างเสรีไม่ว่าจะเรียกว่าทะเลจีนใต้หรือทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตกก็ตามค่ะ ต่อกันที่เรื่องของ อี ที เอฟ ตลาดเงินโทเค็นกันบ้างค่ะ ที่บริษัทจัดการกองทุนของจีน Bosera Asset Management International และผู้ให้บริการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัล HashKey Group ประกาศแผนการเปิดตัวกองทุน อี ที เอฟ ตลาดเงินโทเค็นแห่งแรกของโลกในฮ่องกง ซึ่งเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของฮ่องกงในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางสินทรัพย์ดิจิทัลระดับโลกซึ่งตามแถลงการเมื่อวานนี้ทั้งสองบริษัทเปิดเผยว่าจะเพิ่มคลาสหุ้นโทเค็นใหม่ให้กับกองทุน อี ที เอฟ ตลาดเงินที่มีอยู่เดิมสองกองทุนได้แก่กองทุน อี ที เอฟ ตลาดเงิน Bosera เอช เค ดี และกองทุน อี ที เอฟ ตลาดเงิน ยู เอส ดี ซึ่งจะเป็นทางเลือกการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ สภาพคล่องสูง และอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชน สำหรับทั้งนักลงทุนรายย่อยและสถาบัน โดยกองทุนดังกล่าวได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแล้ว มีกำหนดเปิดตัวในเดือนหน้าสำหรับการแปลงเป็นโทเค็นหรือ Tokenization เป็นกระบวนการแปลงสิทธิในสินทรัพย์ เช่นกองทุนตลาดเงิน ให้อยู่ในรูปแบบโทเค็นดิจิทัล ที่สามารถซื้อขายได้บนเครือข่ายเทคโนโลยีบัญชีแยกประเภทแบบกระจายศูนย์ ซึ่งกองทุนตลาดเงินโดยทั่วไปมักลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นตั๋วเงินทางการค้าและตั๋วเงินคลังซึ่งช่วยเพิ่มสภาพคล่อง รักษาเงินทุนและให้ผลตอบแทน ส่วนกองทุน อี ที เอฟ ตลาดเงินนั้นให้ประโยชน์ที่คล้ายกัน แต่ยืดหยุ่นในการซื้อขายบนตลาดหลักทรัพย์มากกว่าค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ผู้ก่อตั้ง ByteDance อย่างจางอี้หมิง ที่ล่าสุดขึ้นแท่นบุคคลที่รวยที่สุดในจีน โดยจางซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีน ซึ่งเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน TikTok ขึ้นแท่นบุคคลที่รวยที่สุดในจีนเป็นครั้งแรก ตามดัชนีมหาเศรษฐีของบลูมเบิร์ก โดยทรัพย์สินส่วนตัวของจางเพิ่มขึ้นถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แซงหน้าจงซานซาน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทน้ำดื่มบรรจุขวด นองฟูสปริง และหม่าฮวาเถิง ซึ่งเป็นประธานและ ซี อี โอ ของ Tencent แล้วทรัพย์สินของจางเพิ่มขึ้นมากกว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่บลูมเบิร์กวิเคราะห์มูลค่าจากนักลงทุน ซึ่งดัชนียังแสดงให้เห็นว่าปัจจุบันจางติดอันดับบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับสามของเอเชียด้วยสำหรับจางอี้หมิงวัย สี่สิบเอ็ด ปี ได้ลาออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของแอปพลิเคชันวิดีโอสั้น TikTok ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเน้นที่กลยุทธ์ระยะยาว วัฒนธรรมองค์กร และความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ